สวัสดีครับ วันนี้ชวนมาทำควันเสมือนจริงมากๆกันครับ โดยใช้ plugin Trapcode Particular นะครับ ช่วงนี้จะเน้น Trapcode Particular เอาให้มันชัวร์ไปเลย เอฟเฟกก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นควันที่ลอยพุ่งขึ้นมา ซึ่งเสมือนจริงมากๆนะครับ เป็น Trapcode Particular นี่ฮะเหมือนมากเลยครับ แล้วก็เราสามารถเซฟเป็น preset preset หรือ effect เก็บไว้ใช้เป็นต้นแบบสำหรับทำเอฟเฟกต์อื่นๆได้ โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากเปิด New Composition วันนี้จะตั้ง Composition ตามแนวความสูงนะครับ เจ็ดสองศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ยี่สิบสี่ เฟรม per sec เซตไว้ สิบ วินาที คลิกขวาเปิด New Solid Layer ตั้งชื่อ Layer ว่า Smoke ไปที่ Effect ไปที่ Trapcode เรียก Particular เข้ามานะครับ แล้วเราลองเลื่อนดูค่า default เขาจะเป็นอย่างนี้ เราจะ offset timeline ออกไปหน่อย เพราะเราอยากไม่อยากให้ อยากใช้ปริมาณเยอะๆตั้งแต่ตอนเราเริ่มเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีผลอะไรมากนัก ถ้าถ้าใครจะเริ่มตั้งแต่ศูนย์เลยก็ได้ จากนั้นเราก็ไปดึง center มันลงมา มาไว้ล่างๆเพื่อที่จะทำให้เป็นควันลอยขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วเราจะให้มันลอยขึ้นไปข้างบนได้เรา เราต้องไม่ให้มันฟุ้งกระจายแบบนี้ก่อนก็ไปเซตค่าความเร็วให้เป็นศูนย์ให้หมด ก็จะเป็นแค่จุดอยู่ตรงนี้ ทีนี้จะให้มันเป็นควันลอยขึ้นข้างบน เราก็ต้องไปเซตแรงลม เซตความเร็วลมต้องไปที่ฟิสิกส์ไปที่แอร์ความเร็วลมในแนวแกน y ปึ๊บก็ให้เขาพุ่งไปอย่างนี้ ก็สักประมาณลบสองร้อยเอาละได้ต้นแบบแล้ว ทีนี้ก็ไปเซตค่า particle พยายามทำตรงนี้ให้เป็นควันให้ได้ก็ ก็ไปที่ฟิสิกส์นี่แหละ ไปที่ turbulent field ลองเพิ่มค่า affect position เขาดู นี่เขาก็จะ แล้วก็จะประมาณนี้ เริ่มเคลื่อนขึ้นไป ลอยขึ้นไป เซตไว้สัก ห้าร้อย ครับ จากนั้นก็ไปที่ ตรงนี้เซตสักร้อยหนึ่ง move with wind แล้วมันค่อนข้างยุ่งเหยิง ก็คือ evolution speed เนี่ยอาจจะลดลงเหลือสัก สัก สักเก้าครับไม่ยุ่งมันจะได้ไม่ยุ่งเหยิงมาก แต่ทีนี้ช่วงต้นเนี่ย มันผันผวนมากเลยไอ้ไอ้ turbulent field ตรงนี้ เราก็ไปแก้ไขโดยการ set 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 fade in time ขยายเวลาที่จะค่อยๆผลิต particle แต่ละตัวออกมา ก็ไปเพิ่มเป็นสัก สาม ช่วงมันก็เลยค่อยๆไปเพิ่มเอาช่วงปลาย มันก็ค่อนข้างดูเป็นควันหน่อยนะครับ ทีนี้ set turbulence แล้ว เริ่มจะเหมือนแล้วก็ไปที่ particle และ particle คลิกปุ๊บ particle ก็ไปเพิ่มขนาดมันสัก เจ็ดสิบห้า โอ้ ก่อนจะเพิ่มขนาดเดี๋ยวคืนค่าก่อน ไปที่ particle size particle size เปลี่ยนจาก sphere เป็น streaklet นี่มันค่อยๆจางลงหน่อยไม่เข้มข้นมากนัก แล้วค่อยไปเพิ่มขนาดสักสักส่วนหนึ่งก่อน ทีนี้ไปเติมช่องว่าง เพิ่มขนาดได้แล้วไปเติมช่องว่างโดยการเพิ่ม particle per sec สัก สามร้อย ปิดช่องว่างมันได้ระดับหนึ่ง แล้วถึงจะค่อยมา มา มา มาทำให้มันเจือจางเบาบางเหมือนลม เหมือนควัน โดยการลดค่า opacity ให้เหลือสัก สาม เอาละทีนี้ก็เจือจางแล้ว ก็เพิ่มไซส์เป็น เจ็ดสิบห้า ที่เหลือก็ไปเซตค่า ค่า size overwrite กับ opacity overwrite size overwrite การธรรมชาติของควันเนี่ยพอมันออกมาแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆขยาย เพราะฉะนั้นขนาดก็คือ size overwrite ตลอด ขนาดตลอดชีวิตที่เขาอยู่เนี่ยเขาควรที่จะเริ่มจากเล็กๆเล็กๆแล้วค่อยๆใหญ่ขึ้นปุ๊บนี่ค่อยขยายนี่ก็เริ่มได้เป็นควันแล้วนะครับ จากนั้นก็มาเพิ่ม opacity override opacity ก็คือความชัดความเจือจางเนี่ยเลือกต้นแบบเลยปึ๊บเอาละใกล้จะเป็นควันแล้วทีนี้นี่ก็ไปปาดหัวมันออกสักหน่อยหนึ่งแล้วคลิกตรง smooth สัก สองสาม ทีโอเคเราก็จะได้ควันละสวยงามธรรมชาติมากทีนี้ก็ไปเช็คค่าเพิ่มเติมมีอะไรอีกไปเพิ่ม Octave Multiplier เป็นสองนี่เราก็จะได้ควันที่สวยงามนะครับลองดูสวยมากเหมือนเสมือนจริงมากๆทีนี้อยากควันเพิ่มขึ้นอีกก็ต้องไปทำแต่ทีนี้เราจะไม่ใช้เราจะไม่ Copy ซ้อนขึ้นมาเราจะไปใช้ Auxiliary ทำดังนั้นเราก็ต้องไปที่ Smoke Control D แล้วก็ Solo Layer นะครับ Solo Layer เสร็จการจะใช้ Auxiliary เราก็ต้องไปเปิดตัวนี้ก็คือใช้ใช้ตัวนี้เป็นต้นแบบและผลิตซ้ำออกมาทั้งหมดปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้แต่ทีนี้มันมีควันสีขาวๆอยู่ของเดิมของเดิมก็คือตัว main ก็ต้องไปลด opacity ของ main ให้เป็นศูนย์เลยปุ๊บพอลด opacity เป็นศูนย์แล้วเราก็มาเซตค่าที่ auxiliary ไปเพิ่ม particle per sec ให้เยอะขึ้นสักหกสิบปุ๊บเอาละเริ่มเป็นแถบเป็นสีรุ้งแล้วทีนี้ตัวตัว auxiliary เนี่ยเราไม่อยากให้มันเหมือนกับ main เราอยากให้มันโปร่งโปร่งโปร่งหน่อยอันนี้คือ same as main ท้ายเนี่ยนะเราก็ main เนี่ยเป็นเป็น stretched เราใช้เป็น sphere แล้วกันมันจะดูเนียนกว่านะครับจากนั้นเราก็ไปที่ opacity ก่อนจะไป opacity ไปเลยก็ได้ให้เหลือสักสองบางๆแล้วมาเซตค่า opacity override เซตสีก่อนดีกว่าไปเซต color Color Overlay เลือกเป็นขาวดำ แล้วเปลี่ยนดำ ให้เป็นขาวให้หมด เปิบเอาแล้ว ใกล้จะได้แล้ว สวยงาม ทีนี้ก็มาเซตค่า opacity overlay สำหรับตัว ตัวผลิตซ้ำ เนี่ย เราจะเซต opacity เป็นช่วงแรกให้ให้ ให้เข้มก็คือลักษณะกราฟมันก็น่าที่จะเป็น แบบนี้ แล้วค่อยๆ ฟุบ ประมาณนี้ นี่แล้วเราก็จะได้อย่างนี้ แล้วทีนี้มาเช็คค่าอื่นอีกนิดหน่อยพวก ฟิสิกส์ Air Mode มาเซตค่า เอฟเฟกของความเร็วลมสัก ให้เอฟเฟกความเร็วลม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ มันจะได้ จะได้คล้ายคล้ายธรรมชาติหน่อยลอยขึ้นไปโดยมีลม ลอยตามลม เร็วไป ไม่ธรรมชาติก็ต้องไปเพิ่ม gravity ให้ใกล้ธรรมชาติหน่อย สัก เจ็ดสิบห้า อ่า แต่ละส่วนก็ก็ก็ทิ้งตัวลงมาบ้าง ในระหว่างที่ลอย แล้ว turbulent position ให้สัก ห้าร้อย ฟุบ นี่ เราก็จะได้ ลักษณะเป็นอย่างนี้ นะครับ ทีนี้ ไปเพิ่มชีวิตให้มันหน่อยดีกว่า เออตรงนี้ ให้มีอายุสัก หนึ่งวินาที นี่ มันจะได้ มี เยอะขึ้น แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้มาอีกอีกอีก pattern หนึ่งแล้วนะครับ ตัวอื่นก็น่าจะจบแล้ว อ๋อ เรายังไม่ได้ลดตัวนี้ เนื่องจากว่าถ้าเรามาเปิดซ้ำกับตัวนี้เนี่ยมันจะยิ่งไปกันใหญ่เลย เราไปลดต้นแบบของเขา ตัว main ออกสักหน่อย เหลือสัก ออกสักครึ่งหนึ่งโอเค ทีนี้เราก็มา โซโล่ตัวนี้ให้ดูเดี๋ยวๆก่อน นี่เราก็จะได้ควัน pattern สองออกมาเป็นแบบนี้ ไปกันต่อเราก็ทีนี้ก็เปิดสอง layer ทับกัน เราจะสังเกตเห็นว่า ช่วงต้นเนี่ย พอมันซ้อนกันสอง สองซอส สองแหล่งปุ๊บเนี่ยมันจะ เข้มเกินไป เราอยากให้เข้มเฉพาะช่วงกลางๆ เราก็ไป ทำ track matte กับมัน เดี๋ยวมาเปลี่ยนชื่อตัว นี้หน่อย rename เป็น auxiliary U X แล้วก็เปิด New Solid Layer ตั้งชื่อเป็น Matte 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 แล้วเราก็ Mark ไปที่ Rectangle Mark ช่วงที่เราเห็นว่ามันขาวเข้มเกินไป แล้วกด F ไป Set Feather มันให้บางๆ สักแค่นี้ครับ แล้วเราก็มาทำเราเราให้เราจะไม่เอาตรงนี้เราก็ต้อง invert มันทำ track matte กับควันเอาควันไป track matte เป็น alpha invert matte ปึ๊บก็เรียบร้อย ก็คือเฉพาะช่วงนี้ที่เราที่จะไม่ไม่ซ้ำกันสองซอสนะครับ หรือว่าถ้าช่วงบนเราเห็นว่ามันมันควรที่จะจางกว่านี้เราก็คลิกไปที่ตัวเดิมนี่แหละครับ แล้วก็มาร์คเพิ่มเอาก็ได้ มาร์คเพิ่มช่วงปลายอีกสักหน่อยหนึ่งกดเป็นมาร์คสองกด F แล้วก็เซตสักห้าร้อยเหมือนกัน ประมาณนี้ก็เรียบร้อย ลองดูมันก็จะเป็นควันที่สมจริงมากๆ นี่นะฮะ ยังอีกเราไปเพิ่มเอฟเฟกต์อีกตัวหนึ่ง คลิกขวา New Solid Layer ตั้งชื่อเป็น Echo ไปที่หน้าต่าง Effect พิมพ์ E C H O Echo ดับเบิลคลิกใส่เข้าไป แล้วตรงโหมดไม่ใช่ แล้วตรงนี้คลิกเป็น Adjustment Layer คือจริงๆแล้วเราต้องต้องเปิดเป็น Adjustment Layer ตั้งแต่ทีแรก แต่ถ้าเราเปิดเป็น Solid มาแล้วเรามาคลิกตรงนี้ทำเป็น Adjustment ก็ได้นะครับ จากนั้นก็ไปที่ Effect Echo เป็น Echo สักสองจำนวน Echo ปึ๊บ ก็เพิ่มปริมาณขึ้นมา แล้วตัว Echo Time สักหนึ่งวินาที นี่ แล้วมาเซต Echo Operator เป็น Screen มาลดค่า Decay ลงถึงจุดห้า ทีนี้แหละเรียบร้อยเลย เอาละทีนี้เราก็จะได้ควันที่สมจริงมากๆ นี่ เรียบร้อย สมจริงมากๆ ทีนี้ถ้าเราจะเก็บไว้ใช้ เข้าใจว่า adjustment layer ตรงนี้ไม่ค่อยจะซีเรียสเท่าไหร่ ค่อยมาเซตเพิ่มมาได้ แต่ว่าเราจะปริเอาเฉพาะ smoke ตรงเนี้ย แล้วก็คลิกตรงนี้ แล้วมาคลิกที่ Effect แล้วไปที่ Animation แล้ว Save Animation Preset ปุ๊บ เราก็ตั้งชื่อเป็นของผมนี่ผมเซฟไว้แล้ว ผมตั้งชื่อเป็น Real Smoke Par นะครับ พอเราเซฟเสร็จเนี่ย เวลาคราวต่อไปถ้าเราจะเรียก เราสร้าง new solid layer ปุ๊บ แล้วเราจะเรียกอลองโซโล่นะครับ แล้วเราจะเรียกเราก็ไปที่หน้าต่าง Effect ไปที่ Preset แล้วก็ไปที่ Preset ไปที่ User Preset เราก็เรียกของเรามา ของเราของผมมี Real Smoke Par Double Click ใส่เข้าไป นี่ผมโซโล่เฉพาะ layer ที่ทดลองให้ดูนะครับ แต่พอดีว่าของเราไม่ได้ offset timeline ออกไป เราก็เริ่มจากศูนย์เลยเออค่อยๆมีควันลอยขึ้นมา แล้วเอาไปใช้กับ ใช้ทำเอฟเฟกต์อื่นๆได้ นี่คือการการการเตรียมค่า preset ไว้นะครับ เตรียมค่า preset ไว้ นี่ควัน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลบออกไป ก็คือแนะนำการการสร้าง preset ไว้ด้วย ก็คือ set animate save แต่ต้องคลิกที่ตรงนี้ ค่าต่างๆที่เราเซตไว้ก็คือจะเป็นค่ามาตรฐานที่เราเรียกตรงนี้มาใช้ได้ ก็เรียบร้อยครับสำหรับ Trapcode Particular เอามาสร้างควันเสมือนจริง คิดว่าพอได้ไอเดีย แล้วก็นำไปทำเป็นแอนิเมชันอื่นๆ โดยที่ไม่ต้องไปหา footage ควันเราสร้างควันเสมือนจริงของเราเก็บไว้เป็น preset ใช้ได้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ